Kick.
สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างพามาอยู่ที่หน้ารถวีโก้นะคะ เราจะมาล้างห้องเครื่องรถยนต์เพื่อไล่หนูนะคะเนาะไม่ให้หนูมันขึ้นรถเราจะทำอย่างไรนะคะ แล้วก็การล้างห้องเครื่องเนี่ยค่ะ ล้างได้แค่ไหนตรงไหนที่ห้ามโดนน้ำนะคะ วันนี้ช่างทองจะมาบอกวิธีล้างค่ะเนาะสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากล้างห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือ ฟองน้ำ ขัน ซันไลต์ เช็ดชู่ค่ะ ไปดูกันเลยจ้า
นี่ก็คือความสกปรกนะครับ ตรงนี้ก็คือ ฝุ่นมันเยอะนะครับ เราก็จะทำการล้างนะครับ เห็นไหม ตรงพื้นผิวที่มันสกปรกนะ เราต้องล้างออกนะครับ เพราะบางทีมันมีหนูนะ เราจะล้างทำความสะอาดเพื่อไล่กลิ่นอับกลิ่นอะไรพวกนี้นะครับ
ตรงที่เมียช่างถ่ายให้ดูเป็นจุดเป็นจุดนะคะ ก็คือเราต้องล้างนะคะ เราต้องล้างเพราะไล่หนูนะคะ เพราะว่าถ้ามีหนูเคยขึ้นมาแล้ว มันจะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้น
ก็
จำเป็นต้องล้างนะคะ วิธีไล่ดีที่สุดเลยคือ น้ำยาซันไลต์สูตรเข้มข้นนะคะ ไม่ต้องผสมน้ำนะคะ บีบใส่ฟองน้ำแล้วเช็ดเลยค่ะ
อืม เช็ดเลย
นี่ค่ะ
เช็ดไปเรื่อยนะ
เพราะถ้าเขาได้กลิ่นซันไลต์
ก็เช็ดพอประมาณ
เขาจะ ไม่เข้ามาค่ะเนาะ แต่ถ้าเขาได้กลิ่นฉี่เขา เขาจะเข้ามาเรื่อยๆและบ่อยๆนะคะ สำหรับสัญชาตญาณหนูนะ ค่ะ ซึ่งเมียช่างทำคลิปนี้เพราะว่ามี เอฟ ซี แล้วก็มีลูกค้านะคะ มาที่ร้านเนื่องด้วยหนูเข้ารถนะคะ แล้วก็หนูไปกัดสายไฟรถยนต์นะคะ กัดสายตู้ แอร์รถยนต์นะคะ ซึ่งก็ทำความเสียหายให้กับเจ้าของรถนะคะ เราเลยจำเป็นที่จะต้อง ล้างเพื่อไล่หนูนะคะ นี่คือวิธีล้างไล่หนู
นี่คือจุด
นะคะที่ ได้ผลนะคะ
จุดแรกนะครับ ที่ห้ามเอาน้ำมาฉีดเยอะนะ ตรงนี้
จุดนี้คือจุดที่หนึ่ง ห้ามโดนน้ำนะคะ ห้ามฉีดน้ำนะคะ
ห้ามฉีดเยอะครับ ห้ามฉีดเยอะ
ห้ามฉีดเยอะ
มันจะป้องกันน้ำได้ระดับหนึ่งนะ แต่ห้ามฉีดเยอะนะ
ก็แสดงว่าผ่านได้นะคะ น้ำสามารถผ่านได้ แต่ไม่ให้น้ำตกค้าง ไม่ให้น้ำโดนเยอะนะคะ
ตัวนี้ก็จุดที่สองก็ระวังมันหักนะครับ
ตรงนี้คือจุดที่สองที่ระวังหักนะคะ
ตัวนี้คือท่อนะ
เพราะ
ถ้าหักนี้
แสดงว่ามันสามารถที่จะหักได้
มันจะเปราะนะ
มันจะเปราะนะคะ เพราะว่าการใช้งานที่เราใช้งานนาน ถ้าเราไปโดนมันโดยที่เราไม่ระวังนะคะ จุดนี้นะคะ นี่ค่ะ เนาะ
แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ รักษาความสะอาดนะ อย่าให้สกปรก อย่าให้เป็นขี้เกลือ ตัวนี้ใส่ได้ครับ ไม่เป็นไร สันไหลใส่ได้
นี่ค่ะ ใส่เลยป้องกันขี้เกลือด้วยนะคะ วันนี้เมียช่างก็พามาดูเทคนิคนะคะ ไล่หนู ที่จะไม่ให้หนูเข้ารถเรานะคะ
แล้วก็ตรงนี้นะครับ ต่อไปก็ตรงนี้นะครับห้ามห้ามโดนน้ำเยอะนะ
จุดที่สอง ห้ามโดนน้ำเยอะนะคะ
แล้วก็พวกเครื่องนะครับ
ค่ะ
เครื่องนี่คือรอบรอบเลยนะครับห้ามโดน
เครื่อง
เราจะฉีดเฉพาะที่นะครับ
เครื่องทั้งหมดนะคะ ห้ามโดนเลยนะคะ นี่ค่ะ
เราจะทำการฉีดรถ
คือเราใช้ซันไลต์เช็ดประมาณนี้ค่ะ ซึ่งพอหนูเขาได้กลิ่น เขาก็จะบ๊ายบายรถเราเลยนะคะ เขาเดินมาเนี่ย สองคันจอดอยู่อีกคันนึงไม่เคยเช็ดเลย กับอีกคันนึงที่เช็ด พอประมาณก็ได้ค่ะ เขาจะเลือกคันที่ไม่ได้มี ไม่มีกลิ่นซันไลต์นะคะ เนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดู ขั้นตอนต่อไปนะคะ เปิดน้ำเป็นฝอยๆประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ทำตามอย่างที่ช่างทองทำได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะฉีดไปอย่างนี้นะคะ
เอาทางที่เป็น สีเหลืองๆนะครับถู
เอาทางที่เป็นฟองน้ำนะคะ ถูนะ
ตัว แผงแอร์เราก็ล้างได้นะครับ
ตัวแผงคอยล์ร้อนเราก็สามารถเอาน้ำฉีดได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะคะ เมียช่างอยากให้เห็นรายละเอียดนะคะเนาะ จะได้ทำตามถูกนะคะว่า ทำอย่างที่ช่างทำมั่นใจชัวร์แน่นอนค่ะเนาะ เสียเวลาแค่ไม่กี่นาที แต่เราก็สามารถดูแลรถเราได้ ไม่ต้องเสียตังค์กับเจ้าหนูตัวป่วนนะคะ เราลองประมาณนี้เลย
ตัวนี้ บางทีคนล้างใช้น้ำที่แรงเกินก็อาจจะเสียหายต่อระบบไฟนะครับ ต้องใช้ประมาณนี้นะครับ
น้ำฝอยๆก็ต้องประมาณนี้นะคะเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะให้หลงเหลือคราบฟองไว้ด้วยนะคะ เนี่ย เนี่ยแหละเคล็ดลับนะคะการไล่หนู
ตัวนี้ไม่เป็นไรครับ เพราะเดี๋ยวเราก็วิ่งไปมันก็จะแห้งนะ
ค่ะ เพราะ เพราะว่าเดี๋ยวรถเราก็ต้องวิ่งอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีคราบซันไลต์ติดไว้นิดหน่อยนะคะ เพื่อไล่เจ้าหนูตัวป่วนค่ะเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบเมียช่างก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับเคล็ดลับล้างรถไล่หนูกันค่ะ
ตอนสุดท้ายทิชชู่นะ นี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับทิชชู่นะ
คือจุดแรกนะคะ ที่ช่างทองบอกว่าน้ำผ่านได้
อ๋อทิชชู่
พอเราล้างเสร็จเราก็ซับ
ซับความชื้นเลยนะครับ
ความชื้นไว้นะคะ
สองจุดนะครับ
จุดนี้ก็สำคัญค่ะ เพราะว่าถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ น้ำสามารถผ่านได้ แต่พอเราล้างเสร็จแล้วเราก็ต้องเอาทิชชู่มาดูดซับความชื้นนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ชอบคลิปนี้เมียช่างก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องเมียช่างค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า เมียช่างจะมีเคล็ดลับอะไรดีๆมาบอกก็ติดตามรับชมได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ